ตัวแรกชื่ออะไรเนี่ยไอ้เปียวป่ะเนี่ย ป้าไปยืนตากแดดหน่อยมันเรียกมัน
มาเร็วเร็วเร็วมามา
อือหือ
แกมาเร็วแก เนี่ยตัวนี้นำหน้าแล้วเนี่ย
อ่ะเป็นจ่าหรือเปล่าเนี่ยไม่ใช่
เนี่ยเนี่ยมีเดี๋ยวเดี๋ยวบอกไอ้ไอ้ตัวมีตัวเก่งอยู่ตัวหนึ่ง
เฮ้เรียกได้ด้วย
เนี่ย มาแล้วขาว
โอ้ยตายฉันก็ชื่อไอ้ขาว
ขาวใหญ่เนี่ย
โอ้
อ่าเรียกมาเรียกมาป้าเรียกมา จับจับจับนิดหน่อย
โอ้ย แย่งออกมูแย่
อ้าว ฮึบ
มาใหม่ไปก็ที่ลูกไปเนี่ยขาวเล็ก
อ๋อขาวเล็ก
ตอนนี้ยังไม่มาเนี่ยลูกมันทั้งหมดเลยเนี่ยตามตาม
อ๋อเป็นพ่อพันธุ์เหรอเนี่ย
แม่ มาที่ต้องกลัวเนี่ยเนี่ยจงไปเร็วดิขาอ่อนโครมโครม
กระโดดออกข้อกระโดด
เออมาเอารุ่นได้อยู่
เขาเดินมันกระโดด
แต่ว่ากับการไว้ไม่โดนทำ
โอ้มีทั้งหมดกี่ตัวครับ
เจ็ดสิบ
โอ้เยอะเหมือนกัน
หาเลี้ยงควายป่ะ ต้องเขียนนะมันมีคาถาเนี่ยไม่มาน้องมานี้มานี่มานี่มานั่งนั่งตรงนี้ นี่ยืนก็แต่ยืนพิงเสาเนี่ย คุยกับผมมองผม เนี่ยผม อย่าไปมองกล้องอย่าไปสนใจครับมองผม เอานกเลี้ยงควายมากี่ปีแล้ว
หลายปีแล้ว
ไม่เอาสิบปียี่สิบปีสามสิบปีกี่ปี
สิบกว่าปี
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 มีควายกี่ตัว
เจ็ดสิบจ้ะ
นับทุกวันไหมมีควายหายไหม
ไม่อะนั่นไปดูอยู่ตลอดเรื่อย
ไอตัวแรกยังอยู่ไหมเนี่ย
มาจำไม่ได้แล้วตัวเล็ก
จำจำไม่ได้นะ
จำไม่ได้แล้ว
คุยกับมันรู้เรื่องไหม
เออพอนั้นแล้วมันร้อง เนี่ยเนี่ยไอ้นี่เนี่ยตัวนี้ฉันพูดไว้เนี่ย
อ่า
ถ้าถ้าฉันหายไปนะ มันร้องแง่แง่บอกว่าถ้าฉันเป็นอะไรไปนะเดี๋ยวพ่อแล้วอาจารย์มามันคงจะบอก
อ้าวแล้ว
เออ
แล้ว เป็นนกอยู่กับควายที่นี่ ยังไงตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง
โอ้เจ็ดโมงฉันมาแล้วฉันไม่ได้อยู่นี่จ้ะฉันไปไปบ้าน
อืม
ไปบ้านไปอยู่กับเด็กๆมัน
แล้วควายทุกตัวเข้าได้ไหม
ได้
สนตะพายใครสน
นะเบิ้ม
มาเบิ้ม
เออนะเบิ้ม
แล้วก็มีดื้อไหมมันตีกันไหมควาย
ก็มีจ้ะมี มี
แล้วไงแยกปลูก
เออ เนี่ยเดี๋ยวพอเย็นฉันจะผูกเสาแล้วเสาไฟเสามัน
จะรู้นะแต่ไอ้ตัวนี้อยู่ตรงนั้นไอ้ตัวนี้อยู่ตรงนี้นะ
อ่าใช่ใช่ เออเนี่ย
แล้วมีขวิดกันมั่งก็มีใช่ไหม
มีมีเย็นๆนะเดี๋ยวไปดู
อ่ะแล้วเป็นสัตว์ทำไงแยกตัวเมีย
ก็ไม่แยกหรอกมันก็อยู่มันนี่ไงตัวนี้มันตามอยู่นี่ไอ้ปื้มนี่ ชื่อปื้มนี่
แล้วมีตัวไหนเปรียวสุดอะดื้อ
โอ้
มันมีจากจากจากฝูงไหม
ไม่มา ไม่ไม่ยังไม่มารุ่นรุ่น ไม่มียังไม่มา
แล้วขวิดกันห้ามไงหรือมีวิธี
ก็เอาไม้เล็กกวดมันมันก็ไปแล้ว
อืมมันอยู่ด้วยกันเนาะมันมันเขาเรียกอะไรฝูงเดียวกัน
เออใช่ใช่ พอฉันกวดมันมันจะ
อ่า
อ๋อเดี๋ยวก็ห้น้าที่หน้าที่เดี๋ยวเดี๋ยวก็เข้า
โอ มาแล้ว
แล้ววัวคลอดใครทำคลอดไอ้ควายคลอดอ่ะควายออกลูกอ่ะ
ฉันก็คอยดูมันพอลกออกฉันก็เอาออกใส่ใจ
เราใช้หมอหลวงไหม
ไม่อะมันออกมาเองธรรมชาติ
อืม
เนี่ยออกธรรมชาติ
เอาเรียกควายให้หน่อยมา
มาแล้วลงมาแล้ว
ยืนตรงไหนยืนตรงไหนได้เรียกควายมามาให้หน่อย
เออ
พี่พี่น้องคนนี้
อ่ะ
ควายมาเยอะๆ
มาแล้วมา
เอาแล้วพี่น้องเป็นเรื่องแล้ว อิทธิพันธ์ขาวละไมอาจารย์ขาวบอกว่าให้ป้าไปเรียกควายไว้อย่างนั้น เรียกได้จริงเหรอ
ป้าเข้าไป
อ่ะ
ป้าเข้าไปไง
อ่ะ
ป้าคุยเรียกชื่อไหมเนี่ยป้าเข้าไป
อ่ะมาดูกันพี่น้อง
ป้าคุยธรรมชาติแต่ผมตะโกนไป ไหนตัวแรกชื่ออะไรเนี่ยไอ้เปียวป่ะเนี่ย ป้าไปยืนตากแดดที่ไหนมันเรียกมัน
มาเร็วเร็วเร็วมามา
อือหือ
แกมาเร็วแก เนี่ยตัวเนี้ยนำหน้าแล้วเนี่ย
อ่ะเป็นจ่าหรือเปล่าเนี่ยไม่ใช่
เนี่ยเนี่ยมีเดี๋ยวเดี๋ยวบอกไอ้ไอ้ตัวมีตัวเก่งอยู่ตัวหนึ่ง
เอ๊ะเรียกได้ด้วย
เนี่ย มาแล้วขาว
โอ้ยตายฉันก็ชื่อไอ้ขาว
ขาวใหญ่เนี่ย
โอ้
อ่าเรียกมาเรียกมาป้าเรียกมา จับจับจับนิดหน่อย
โอ้ย แย่งอกงูเลยแย่
อ้าว ฮึบ
มาใหม่ไปก็ที่ลูกไปเนี่ยขาวเล็ก
อ๋อขาวเล็ก
ขาวใหญ่ยังไม่มาเนี่ยลูกมันทั้งหมดเลยเนี่ยตามตาม
อ๋อเป็นพ่อพันธุ์เหรอเนี่ย
แม่ มาดิต้องกลัวเนี่ยเนี่ยจงไปเร็วดิขาอ่อนโครงโครง
กระโดดออกข้อกระโดด
เออมาเอารุ่นใด
เขาเดินมันกระโดด
แต่พ่อกับบ้านไว้ไม่โดนทำ
โอ้มีทั้งหมดกี่ตัวครับ
เจ็ดสิบ
โอ้เยอะเหมือนกัน
มา
ลูกส่วนใหญ่ออกมาในตัวผู้หรือตัวเมียเยอะกันพูดถึงลูกมันออกเนี่ย
มันสลับกันจ้ะ สลับกัน
เป็นบางปี
ไปลูกไปไปเข้าที่เลยไปลูกไปได้เวลาเลยจะไป
อืม แล้วควายตัวเมียตัวผู้ตัวเผือกตัวเมียตัวเผือกเอากันออกมาแล้วจะเป็นเผือกไหม ครับว่า ไอ้เผือกเพิ่มขึ้นไหม
ตัวนั้นน่ะสวยไปแล้ว
เสียไปแล้วเหรอ
ไปบื้อ
อ๋ออีบื้อ
บื้อไป บื้อไปลูกไป
อ๋อ
ควายชื่ออะไรมั่งบอกชื่อหน่อยดิ เอาตั้งเรียกชื่อมา ชื่ออะไรมั่ง
เยอะ
ที่ป้าเรียกอ่ะที่เด่นๆอ่ะ เรียกให้หน่อย
ไปเลย
ไม่ก็อยากรู้ว่าชื่อควายชื่ออะไรมั่งเรียกให้หน่อยเรียกเลยฮะ เอาเรียกมาหน่อยตัวนึงตัวที่หนึ่งชื่ออะไร
เนี่ยเนี่ยใหญ่เนี่ยใหญ่
อ่ะยายอ่า
เนี่ยไม่ใหญ่จากปูเนี่ยเนี่ย
โอ
อ๋อตัว้นี้จ่าฝูงเลย
ใครทำอะไรไม่ได้เลยเนี่ย
อ๋ออันนี้ตัวเมีย
จะมาไฟมาดูที่กวดเขา
เป็นตัวเมียนี่นะ
จ้านี่เนี่ยปวด
โอ้โหมันเข้มแข็งกว่าผู้ชายอีก
ปวดปวด
จ่าฝูง
เข้มแข็งกว่าตัวผู้อีก
ดูที่ไม่ทำอะไรใครล่ะโซนอย่างเดียว เนี่ยโซนเนี่ยเนี่ย เนี่ยโซน โดนไหม มาไงมา
อันนี้ปากบิดเนี่ย
เนี่ยถ้าเขาคลอดมางั้นแหละ
แล้วไม่ไม่อาบน้ำเหรอ
ไม่แล้ว
ลงปาก
โอ้เธอระเบิดยุ่งไปปล่อยไม่ออกวันนี้ไม่ได้ไปลงบ่อดิ
อ๋อปกติมีบ่อให้ลง
ไปแล้วไปแล้วเข้าที่
ชื่อลาว
เอ้ยลาว
มันเป็นยังไงลาวมันนอกมันเสลอ
เอ้ยลาว เอ้ยลาว
ไอ้ลาวข้ามถิ่น
เอ้ยลาว ไปลาวไปเข้าคอกนู้น
เออ
นั่งนั่ง เดี๋ยวเดี๋ยวเขาปวดแล้วอีก มามาลูกมามา
แต่ตัวเล็กมีชื่อไหมเนี่ย
เหมือนเราเบิ้งมันตั้งเป้าอยู่
รู้ใช่ไหมอายุนี้จะกี่ขวบเงี้ย ฮะป้า
นะ
มันกี่ขวบเงี้ย
โอ้นี่หลายขวบแล้ว
ตอนไม่ถูก ตอนมันบ้างไหม ไม่ตอนนะ
ไม่โต
ให้ออกให้ออกอย่างเดียว
ก้อยยัง
ไหนชื่ออีก้อยใช่ไหมนะ
ก้อย
มีชื่อเหมือนดาราไหม
ก้อย ตอนนี้มันคอยจะวิ่งตูดมาเด็ก ไปเข้าที่ไปลูกไป เข้าที่ เฮ้ยกินน้ำไปลูกกินน้ำ น้ำ
อาจารย์ก็ต้องทดสอบ
ก้อยก้อย ไป
ควายเยอะครับที่นี่มีเจ็ดสิบตัว เออถ้าช้างบอกว่ามีเจ็ดสิบเชือก เออ ช้างก็สี่ขา เรียกว่าเชือกใช่ไหม แต่ควายเรียกเป็นตัว
เออ
เออ
แม่บ้านพวกนะ
งงไหมมานางงไหม งงไหม
จำไม่ได้ผมแบบ
โอ้ แล้วป้าเลี้ยงอยู่กี่คนนี่
ป้าอยู่คนเดียว
อ๋อทั้งหมดเนี่ยโอ้สุดยอดสุดยอด
คนเดียวเดี๋ยวอาจารย์ไปทำงานก็ทิ้งไว้นู่นหกโมงเขาก็กลับมาหาฉัน
อ๋อ
พอกลับมาเห็นก็กลับบ้าน
ครับ
อยู่กับเด็ก